เดี๋ยววันนี้มาแนะนำร้าน steak house ในเมืองโยโกฮาม่าร้านหนึ่งฮะ คุ้มมากๆ แล้วก็เนื้อดีจริงๆ โดยร้านนี้เนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ที่ในห้างโยโดบาชิโยโกฮาม่านะฮะ อยู่ตรงข้ามกับ station โยโกฮาม่าเลย อยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยชื่อว่านี่ฮะ Hero Steak House เขาก็จะทำสเต็กสดๆ หน้าร้านแบบนี้เลยนะ ซึ่งที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเซตนะฮะแบบนี้ก็จะมีตัวสเต็กแล้วก็จะมีเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นข้าวซุปต่างๆนี่นะฮะให้เลือก รสชาติต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะที่ประทับใจก็คือคุณภาพของเนื้อฮะเสิร์ฟมาชิ้นใหญ่แล้วก็เนื้อดีมากๆนุ่มจริง ถือว่าใน rate ที่เป็นอาหารเซตแบบนี้เนี่ยตัวเนื้อถือว่าโดดเด่นเลยนะเราว่าแล้วก็ยิ่งถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะโดยที่เซตหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเซตสเต็กเนื้อแบบนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 เยนฮะซึ่งถ้าเทียบกับเนื้อที่ได้รับแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แพงฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำเลยฮะสำหรับใครที่ชอบกินสเต็กเนื้อแบบนี้แนะนำเลยที่ร้าน Hero Steak House ฮะถ้ามาเมืองโยโกฮาม่าแล้วเนี่ยลองแวะมาทานกันดูฮะ